สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาค่ะวันนี้พี่เดือนก็พามาดูต้นไม้อีกแล้วนะคะ ต้นไม้อีกหนึ่งต้นนี่ ลักษณะลำต้นเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เป็นไม้ทรงพุ่ม ตัวพุ่มก็ไม่ใหญ่มากนะคะ เป็นไม้ทรงพุ่มไม่ใหญ่มากนี่แล้วก็จะให้ผลสีแดงสดแบบนี้เลยนะคะ หลายๆคนเห็นคงจะรู้จักกันแล้วนะบางคนก็ยังเดาไม่ถูกว่าต้นอะไร อันนี้คือ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ นี่เขาจะให้ลูกสีแดงสดแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ลูกเขาจะอ่อนหน่อยก็จะเป็นสีขาวแล้วก็เริ่มแดงขึ้นแดงขึ้นนะคะ บางสายพันธุ์เนี่ยลูกเขาอ่อนๆจะเป็นสีเขียวนะแล้วก็ค่อยๆแดงขึ้นแดงขึ้นเหมือนกัน ลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีตามข้อใบเนี่ยก็จะมีหนามเล็กๆนะคะต้นเขาจะมีหนาม สรรพคุณของเจ้าต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยนะคะก็คือว่า แก่นของต้นเนี่ยเขาก็จะช่วยเป็น ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ส่วนเนื้อไม้เนี่ยก็จะช่วย การเกี่ยวกับอาการอ่อนเพลียเหนื่อยเมื่อยง่ายอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าผลของเขาเนี่ยสรรพคุณจะเยอะมากเลยก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะคะ แล้วก็ช่วยลดความอ้วนได้ด้วยนะนี่ ดอกเขาก็จะให้ดอกสวยงามแบบนี้นะคะ แล้วเจ้าผลของเขาเนี่ยก็ยังมีประโยชน์นะคะช่วยขยายหลอดเลือดนะคะป้องกันการเกิดโรคหัวใจการเกิดโรคมะเร็งเบาหวานแล้วก็โรคโลหิตจางเนี่ยนะคะ ถ้าใครเป็นโรคพวกนี้นะก็ให้รับประทานผลของเขานี่สีแดงๆสดๆแบบนี้เลยนะคะ ผลของเขาเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวเปรี้ยวมากเลยนะคะพี่เดือนขอบอกว่าเปรี้ยวมาก แต่ว่าสาวๆนี่จิ้มเกลืออร่อยมากเลยนะคะ ถ้ายังไงท่านผู้ชมก็ลองไปหามาปลูกดูนะคะเป็นไม้ประดับก็ได้เป็นพุ่มเล็กๆสวยออกลูกสวยงามดอกเขาก็สวยอย่างที่ให้ชมไปแล้ว ถ้ายังไงพี่เดือนฝากคลิปนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ